หลังจากที่เราเตรียมน้ำนะคะนี่ค่ะน้ำอุ่นนะคะให้อุ่นจัดนะคะให้อุ่นจัดแล้วก็เกลือเนี่ยค่ะเกลือสมุนไพรบ้านใบบุญหนึ่งซองนะคะเทลงไป นะคะเทลงไป ให้เกลือละลายก่อนนะคะ คน ให้เกลือละลายก่อน ให้น้ำอุ่นๆจัดเลยนะคะเพราะว่าน้ำอุ่นจัดจะช่วยเปิดรูขุมขนแล้วก็ทำให้ สมุนไพรเนี่ยค่ะเข้าไป ดึงเอาสารพิษได้อย่างเป็นตัวนำนะคะเป็นตัวนำน้ำร้อนเนี่ยน้ำอุ่นจัดเนี่ยเป็นตัวนำนะคะ เพื่อที่จะให้ ดึงเอาสารพิษในร่างกายเนี่ยออกนะคะสารพิษเราเนี่ยมาจากไหนบ้างก็เช่นมลภาวะอาหารที่กินยาที่กินนะคะพวกนี้นะคะ หลังจากที่เรานะคะ เกลือละลายแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็แช่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็สปาตัวเอง แล้วก็แช่ทิ้งไว้ตั้งเวลาไว้สิบห้านาทีนะคะยกเท้าขึ้นแล้วก็ไปล้างนะคะล้างแล้วก็นอนหลับสบายผ่อนคลายสุดๆปวดเข่าปวดข้อเป็นเหน็บชาเท้าชาจัดเลยค่ะ บ๊ายบาย